สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับพบอีกแล้วนะกับผมต้นเฟอร์กี้นะครับวันนี้ครับ มีโปรแกรมฟุตบอลนะครับมาให้ติดตามกันนะครับเป็นรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษของเรานั่นเองนะฮะก็หนึ่งตัวที่น่าสนใจวันนี้ครับเป็นทางด้านเอเวอร์ตันนะครับผมวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์เองนะครับคู่นี้ลงสนามไวฮะ คู่แรกของวันเลยนะเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับเวลาบ้านเรานะส่วน สถิตินะครับพบกันมาล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นทางด้านท็อตแนมเนี่ยเอาชนะ เอเวอร์ตันมาได้2-1นะครับผลงานล่าสุดนะของปี 2023 นะครับส่วนผลงานของเอเวอร์ตันเองตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่ในโซนหนีตกชั้นนะครับอันตรายมากนะอยู่อันดับที่ 18 ของตารางนะครับล่าสุดเนี่ยเสมอกับฟูแล่มมานะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยรวมทุกรายการเนี่ยชนะไปแค่เกมเดียวเป็นการชนะคริสตัลพาเลซนะครับในรายการFA คัพนะส่วนในลีกเองเนี่ยไม่ได้เรื่องนะสำหรับ เอเวอร์ตันนะส่วนท็อตแนมครับ5เกมหลังสุดเนี่ยชนะไป3เสมอ1แพ้1นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับในระดับหนึ่งนะสำหรับอันดับที่4ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะอย่างท็อตแนมนะตอนนี้ตามหลัง อาร์เซนอลอยู่3คะแนนนะครับอยู่อันดับที่4ของตารางนะครับถ้าวันนี้ชนะจะมีแต้มเท่ากับอาร์เซนอลนะครับก็ ผลงานเนี่ยเกมนอกบ้านนะครับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับท็อตแนมนะแต่วันนี้นะครับ มาเยือนเอเวอร์ตันที่ฟอร์มกำลังเป๋ไปเป๋มายังตั้งหลักไม่ได้เนี่ยนะผมว่าแรงจูงใจนะครับค่อนข้างที่จะ สำคัญพอสมควรในเกมนี้ของท็อตแนมนะฮะเพราะต้องการที่จะขยับแต้มเนี่ยขึ้นไปเท่ากับทางด้าน อาร์เซนอลนั่นเองนะครับก็และถ้ามองตามเนื้อผ้าครับสเปอร์ดูดีกว่าแน่นอนนะแล้วก็วันนี้นะ กองเชียร์สเปอร์เนี่ยนะครับชนะแค่ประตูเดียวก็ถือว่าเฮแล้วนะสำหรับกองเชียร์ท็อตแนมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าผมมองนะครับวันนี้นะผมยังมองว่าท็อตแนมเนี่ย ยังดูมีภาษีมากกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเยือนก็ตามนะครับ ทอฟฟี่เนี่ยเอเวอร์ตันเนี่ยวันนี้ตอนนี้กำลัง ตั้งหลักไม่ได้นะครับแล้วมาเจอทีมที่ฟอร์มกำลัง ร้อนแรงอย่างสเปอร์เนี่ยนะครับน่าจะต้านไม่ไหวนะแล้วก็บวกกับ ที่สื่อต่างประเทศเนี่ยเปิดมาเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะต่ำนะครับน่าลุ้นน่าเชียร์ครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับวันนี้ฝากติดตามไลฟ์สดด้วยแล้วกันนะทุกช่องทางนะครับพิมพ์ว่าต้นเฟอร์กี้